Tentou um companheiro mais adiantado. Recebe Baggio. Xavi. Estão usando e abusando dos passes. Mandou o chute. Gol! Belíssimo gol! Não tem.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแผนสำหรับการไต่ rank ขึ้นดิวิชั่น1ง่ายๆนะครับนั่นก็คือแผน 4-2-2-2 นั่นเองนะครับซึ่งโดยรวมแผนนี้นะครับผมก็เคยทำคลิปรีวิวให้กับคุณผู้ชมดูไปแล้วนะครับแนวทางการจัดตัวการเล่นอะไรต่างๆนะครับก็สามารถไล่ไปหาดูได้นะครับ บอกเลยว่าแผนนี้ the best มากนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลอะไรต่างๆนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะได้แผนนี้ไปใช้ก็เข้ามาตามนี้เลยนะครับไปที่พรีเมียร์ลีกครับผมแล้วก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามนี้นะครับก็ไปกด default ให้มันเป็นแผน 4-2-2-2 นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เราเลือกสักหนึ่งแผนนะครับคิดว่าเราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ชนะสุดแล้วนะครับในการลง rank ในการเล่นกับคู่แข่งเนี่ยให้เราเลือกแผนนั้นนะครับเล่นให้มันเข้ามือที่สุดปั้นแผนนั้นจนกว่าเราเนี่ยจะรู้ใจทางของมันนะครับว่าเฮ้ยเราจะต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่นจนกว่ามันจะเข้ามือของเรานะครับอย่าไปเปลี่ยนแผนบ่อยนะครับถ้าเราเปลี่ยนแผนเนี่ยระบบการเล่นของเรามันจะรวนไปเลยนะครับการขึ้นเกมของนักเตะหรือว่าการวิ่งอะไรต่างๆมันจะสับสนนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมีแผนสำรองนะครับหรือว่าแผนไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันเล่นเข้ามือแล้วก็ลองมาจากแผนหลักของเรานะครับเอาไว้แก้ทางคู่แข่งในเวลาที่เราเจาะไม่เข้านะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแผนสำรองได้ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกดในแรงกันดีกว่าว่าเกมเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกนะครับเราก็เล่นไปตามภาษาเรานั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็ขึ้นให้นะมันก็ชนะมีเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะด้วยนะครับ มันอยู่ที่ความนิ่งทุกคน ความใจเย็นความแบบคิดให้ไวนิ้วให้เร็วนะครับมันจะอยู่ตรงนี้แหละถ้าเราใจร้อนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้จังหวะมันสับสนนะไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์การเล่นเกมรับอะไรต่างๆนะครับคือมันมีผลด้วย ถ้าเราหัวร้อนให้เราหยุดเลยนะครับไปหาอะไรทำให้มันแบบเรียกสติขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นใหม่ <laughs> ถ้าหัวร้อนแล้วยิ่งกดแต้มยิ่งลบนะครับอันนี้ผมก็เคยเป็นนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้จับคู่นานมากนะครับอันนี้ก็คือแบบมากดเรียวๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเจอใครนะ โอเคตอนนี้ก็จับคู่เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่รอมานานโอ้โห มาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอดิวิชั่นไหน โอ้โหเจอดิวิชั่น3นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบ re-rank ใหม่นะครับก็จะเจอดิวิชั่น2ดิวิชั่น3เยอะหน่อยนะถ้าคนไหนที่ขึ้นมาดิวิชั่น1ก็จะไม่แปลกใจอะไรหรอกนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะครับก็ตึงเหมือนกันนะเพียงแค่ว่าเขายังไม่ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อยู่ในเกมกันดีกว่านะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะรอนานแล้วนะโอเคครับ let's go
Eles Forte Bretão, hein?
มาครับเราก็เป็นฝ่ายบุกจากซ้ายไปขวานะครับ
Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar.
ตอนนี้ก็ พยายาม เช็คดูจังหวะนะครับผม จังหวะไหนควรจ่ายไม่
Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante.
จ่ายนะครับ ชาบี้ยังล้ำอยู่ตอนนี้จ่ายมาที่เดนนิสลอครับผม ฝากมาที่เฮอร์ เน่ครับ
Nada melhor do que ter uma arena gloriosa como esta aqui como palco de um grande jogo de futebol.
ชาบี้ ยัดมาที่ลูมินิ เก้ครับ จ่ายมาที่เมส ซี่ลูกนี้ โอ้โหไม่ได้ยิง เจอเขาเข้าบอลเร็วนะครับ แต่เขาโตกลับมาเอาแต่ว่าบอลล้นมา
Ah, e a partida já começou, hein?
สวยครับ
Lan.
ฟิลิปลามเดี๋ยวรอตัววิ่งก่อน สวยโฉบมาครับ
Bola com açúcar e com afeto, que beleza.
เมสซี่ fake shot เข้าจิ้มไวเกิน
O passe não foi bom.
เอาแล้ว ตัดหน้ามาได้ครับเมสซี่ยกมา
Messi cruzou, chegou nela.
ลูมินิเก้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำก่อนนะ คืนหลังไม่ดีนะแบบนี้ต้อง เคลียร์ไปเลยนะครับอย่าประมาทนะ
É pra ficar na frente no placar.
<laughs> โอเคครับ
Pô, Milton, eu tava me ajeitando aqui na cadeira, penteando o que sobra de cabelo, e o cara já fez 1-0.
ไปเราก็ออกนำไปก่อน นะครับ เฮยา นี่ไง
Pô, esse é o cara, mas é pra fazer gol agora e pra fazer gol até o final.
สวย
Vai ser um jogo muito bom, Milton.
เมสซี่
Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol.
คอตาคูต้า ว่ะ เอาเรื่องจัดนะครับ
É, foi meio no improviso, sob pressão, mas foi um belo gol.
เอ้ยโอ้โหขา สั้นเกิน
Tenho certeza de que ele está muito feliz com o resultado e, claro.
อย่า เฮ้ย เฮ้ยเข้าดิ ฮาแลนด์โอ้โห
Haaland vai mandar pro gol.
แข่งเกินฮาแลนด์น่ะ
Vai cruzar no meio da área.
มง โอเค ไปแล้วครับ ชาบี้
Se sair rápido, pode ser uma boa chance.
ลำเลียงบอลขึ้นมาครับ จากที่ลูมิเก้
Rummenigge.
คืนมา สวย ทำชิ่ง
Buriram United está tocando bem a bola.
โอ้ โห จ่ายยังไงท่านั้นวะ
E ele chega para cortar.
คอตาคูต้าสวยครับ ฟิลิปลาม เฮ้ย ฮาแลนด์ว่ะ
Lançou para frente.
โอเค
Tomou a bola na hora certa.
สวย ชาบี้ เฮ้ยโอ้โห แบ็คผมขึ้นมาว่ะ
O jogo começou animado.
เอาไหนก็ขึ้นมาแล้ว
O gol saiu logo no início.
ไปโมงแล้วกัน
Abriu o placar.
เฮ้ยโอ้โหชนเสา
E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito.
เอาชิบหายแล้วโหแล้วเสียตำแหน่งด้วย ไปสวย
Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato.
ชาลอตเบกนะครับผมขึ้นมาเมื่อกี้
Rones. Lançamento para o Ló.
double touch
Rummenigge.
โอ้โหไม่ได้ยิงยิงโอ้โหยังไม่ได้ยิงอีก นี่ไง <laughs> ไปจอนี่แหละ
Pode sair a batida.
ยกมา ลุงรอ
A cabeçada.
สวยครับ น่าจะได้ประตูจากลูกลูมิเก้แล้วนะ ง้างแล้วง้างอีก นะครับเจอแซะอยู่นั่นแหละ
Ele foi lá e não perdoou.
<laughs> ยังดีที่ไปตามมาได้นะครับ
Opa, que beleza!
แอสซิสไปลูกนี้
Um gol atrás do outro.
สวยครับ เนี่ยถ้าเราเอากองหน้าเราลงมาดักนะครับ
Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo.
จังหวะลูกเขี่ยนะมัน ก็จะมีผลดีอย่างนี้แหละนะครับ
Uma aula de cabeceio.
ดีกว่าปล่อยให้กองหลังเราเล่นแบบ
Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento,
แค่นั้นนะอันอันตราย นะครับ แล้วออกมาจังหวะนี้สวยครับ เมสซี่
subir com estilo e cabecear com convicção.
หักเข้าซ้าย ปันโอ้โหอะไรเนี่ย
Messi!
<laughs> โอ้ โหยิงลูกนี้
O pessoal do banco gostou e aplaudiu.
บอลมันใกล้ตัวเกินไปนะมันก็เลยยิงยากนะ
Tá aí um cara que ama o que faz.
ครับ เราก็อย่างน้อยได้เตะมุมอยู่นะครับ มาลุ้นจากลูกเตะมุมเอาละกัน
Buriram United vai bater o primeiro escanteio da partida.
สูตรเดิมครับ Let's go อุ้ย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยเอา โอ้โหช้าเกินไป
Opa, no lugar certo, na hora certa.
ชิบหายละโดนโต ถอยเลยครับแบบนี้
Pode sair o contra-ataque.
เอ้ยกองหลังกองหลังโอเค
A situação mudou.
ชลาตะเบก ยัดมา โอ้โห โอเค ครับ
Passe fora do prumo, hein?
กอดิโอแทงออกมา เฮอร์เนส
Rones, totalmente livre na ponta.
fake shot ดอตัววิ่ง ไปครับ กอดิโอ
E Gvardiol está na ponta para receber.
เปิดโค้งรอมงโอ้โหติดเซฟซ้ำ
Lá vai ele de cabeça! Defesa fantástica!
จังหวะนี้นะครับ
O Rummenigge já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol.
เจอ เข้าเบียดด้วยแล้วเมื่อ กี้มันก็เลยขึ้นมงไม่ดีนะ ครับ ไม่งั้นเนี่ยใส่ สกอร์ลูกที่3ไปแล้วเนี่ย โอเคครับหมดครึ่งเวลาแรก ไป
Final do primeiro tempo.
ก็นำอยู่ 2-0 นะครับ
Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né?
ลูกเกมเรา โอ้โห
E que saiam mais gols e que continue
มีโอกาส 4 ครั้งนะครับ ยิงเข้าแค่ 2 ลูก
todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala,
เนี่ย ผมเห็นตัวเนี้ย เขาบอกว่าดีอ่ะ
para ver um belo jogo como esse.
ตัวเนี้ยไอ้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับดอบิกหรือเปล่านะ <laughs> วันนี้ไม่
Com 2-0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein?
แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะรูปร่างสูงใหญ่นะครับตัวนี้ ไปเปิดมาได้ในแพ็คของไอ้จูดเบลลิงแฮมนะครับ เดี๋ยวเกมนี้มาลองดูกัน
A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa.
ดอบิ กนะครับ เอาโอ้โห ปล่อยบอลเฉย
O time vai para o segundo tempo com alterações.
สวยคอสยกมา
Vamos ver como a equipe se comporta.
เฮ้ยนี่ครับ
Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não.
มาแล้ว เดนิสรอ แทง มา
Dá para dizer que ele teve azar, né?
ชาบี้ชบ
Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe.
โอ้โห ติดคอสอีกแล้ว เก่งนะคอสเนี่ยยืนเซนเตอร์ก็ได้นะครับยืนแบ็กก็ดี
Neymar.
เอ็มบัปเป้ ฮาแลนด์อุ้ยฮาแลนด์
Recebeu em boa posição.
ชัวร์ไปก่อนนะครับ
Preferiu recuar em vez de avançar.
ดอนนารุม่า
Meteu o bico nela, goleiro.
สวยเปิดแม่นด้วยครับ ออกมาซ้ายครับ ผม
Abriu o jogo pela esquerda.
เฮอร์เนส แทงมาครับ ไม่ทะลุครับ
Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu.
ชาร์ลอตเบกนี่ตัวนี้ดีมากนะครับ
Afasta o perigo.
คนไหนที่เปิดได้นะครับลองใช้ดูนะ โคตรเก่งเลยตัวเนี้ย รูปร่างสูงใหญ่ นะครับแล้วก็แบบ
Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não.
skill นี่ครบเครื่องนะ ครับสำหรับกองหลังนะ ดีมากตัวนี้แนะนำเลย
Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não?
เดนนิสล้อครับโอ้ โห จังหวะนี้แตก กระชากเร็วไปหน่อย
É isso, é esse o jogo, Milton. A estratégia de velocidade no contragolpe.
ถอยนะครับแบบนี้ เนมา
É um caminho rápido, direto e objetivo, direto ao ponto.
วิ่ง ไม่ทันนะครับบอลล้น ออกมาครับ กดโอยัดไป
Gvardiol.
ชาบี้เบิ้ลมา ฝากไว้เอาโอ้โห
Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum.
อะไรวะเนี่ยบอลย้อนหลัง เอ้ยเอาโหมาได้อีกแล้ว
Haaland.
ชาบี้ เฮอร์เนส
Buriram United deve estar avaliando qual o melhor momento para a substituição.
ดอบิก ค่อยไปครับเดี๋ยวตั้งสติก่อนนะเมื่อกี้ ยังเป็นแบบล้วนๆอยู่นะครับ ชาบี้ สวยโอ้โหม้วนสวยด้วยครับลูกนี้ เฮอร์เนสเพื่อนวิ่งแล้ว
Ronald.
โอ เค
Ele viu uma boa opção na frente.
กวาดิโอครับ จ่ายมาเฮอร์เนสขึ้นไป เบิ้ลมาเอายังได้แต่ว่าไม่ถึงเมสซี่นะครับ นี่มาจ่ายขึ้นมาฮา
Neymar.
แลนด์
Bola direta ali para o Mbappé.
โอนฮาแลนด์อยู่นี่ครับ
A posição é boa.
เอ็มบัปเป้
E acabou indo para o vazio.
สวย รีบเกินไปครับ เบนาโด
Bernardo Silva.
โอ้โหอย่าครึ่งหลอกลูกนี้
Deu ali um toque providencial na bola.
เจอเต โอ ดับเบิลยาวมาครับ
Boa bola, pode dar certo.
เอบาเป้เอบาเป้นะครับไม่ผ่านคอตาคูไต้แล้วนะเอาแต่ว่าจ่ายเสียครับ
Passe preciso.
เอบาเป้ เฮ้ยเคลียร์ก่อน
Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão.
ดอบิกดอบิกโอ้โห เคครับซากาเรียมา ชาบี้ชาบี้ม้วนโอ้โหตัวเล็กแต่ว่าคล่องครับชาบี้เนี่ย
Ló.
จ่ายบอลก็ดีด้วยนะครับแทงออกมา
Tenta achar alguém desmarcado.
เบิ้ลไปโอ้โหปล่อยบอลไหลออกมาอย่างนี้โอ้ไม่ถึงดอบิกครับไม่ได้ยิงเลย
Corte preciso na bola. Que beleza, hein?
ส่งลงมา ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะดอบิกเนี่ยยังไม่ได้ง้างสักลูกเลยนะครับ
Para quem será que era o passe?
ชาบี้โอ้ช้าครับ
Boa bola!
สวย ซากาเรียครับ
Agora eles já podem sentar em cima da vantagem de 2 gols e esperar o apito final.
ชาบี้ ได้ช่องสวยหักไปดอบิกดอบิ ก
Recebeu em boa.
ดอบิกโอ้โหตีเซฟ
E acabou perdendo a bola.
เฮอร์เนส เฮอร์เนส ยัดไปไหมโอ้โห
Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio.
โอเค ได้เตะมุมนะครับ เสียดายดอบิกว่ะยิงไม่เข้าอะไรวะเนี่ยรูปร่างใหญ่ดีนะครับ
É o segundo escanteio do jogo.
อาจจะแบบไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะเป็นแบบตัวที่แบบคอยยิงอย่างเดียวอะ แล้วเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหโหม่งไปไหนไม่รู้อะกวาดิโอ
Cresceu para cima dele.
ขึ้นจ่อๆเลยนั่นน่ะ
Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio.
หลุดกรอบไป เฉยโอ้โหเหลือจะ เชื่อนะครับลูกนี้ ครับไม่เป็นไร ขอแค่รูปเกมเราเนี่ยดีกว่านะครับเราก็โอเคแล้วที่เหลือเราก็แบบรัดกุมให้ดีที่สุดนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบยิงคู่แข่งให้เยอะนะครับ ถ้ายิงได้ก็ดีนะครับ บางเกมเราเปิด
Ronas partiu com a bola.
เกมใส่สุดอย่างนี้นะครับเกมมันเปิดนะเราก็ต้องระมัดระวังในการโต้กลับของคู่แข่งด้วยนะครับ
Ló. E a bola chegou nele.
ครับเฮอร์เนสยังโห เอาไม่ผ่านเฮอร์เนส ชาบี้
Chave.
เบิ้ลมา double touch โอ้โห
Mas que bela bola!
เจียวรั่วเลยนะครับจังหวะนี้
Está encerrada a partida.
กรรมการเป่าหมดเลยนะครับ
Olha como é bom ver uma estratégia sendo executada tão bem assim.
โอเค ครับเกมนี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับโอกาสก็เยอะด้วย
O técnico certamente
MVP ก็เป็นลุงลุมอีกแล้วนะครับ
já contava com a vitória e o elenco não decepcionou.
สุดจริงครับลุงลุม โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับผม ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ